วันนี้พาพี่น้องมาเบิงบักม่วงครับ น่าจะแม่นเขียวเสวยได้อพี่น้องเด้อหลังจากปีที่แล้วเขามีการแต่งกิ่ง ตัดแบบด้วยความเข้าใจของเขาครับพี่น้อง สิ่งที่ได้ หลังจากที่ อ่ากิ่งแห้งกิ่งหยังมันตายเนาะสิ่งที่เขาได้คือเป็นมะม่วงต้นไม้แต่บัดนี้สิ่งที่ประหลาดใจที่สุดคือการออก นี่พี่น้องในการออกผลครับ เบิ่งที่ล่ะ บักม่วง ออกผล มาเบิ่งฟังนี่พี่น้องนี่มาเบิ่ง เงานี่มึง มันออกน้ำไอ้ ลำต้นมันเลยไหม นี่ครับมันออกน้ำลำต้นเลย นี่โอ้แสดงว่ามันกะ แม่หรือว่าต้นของมันเนี่ยมันก็สิพยายามรักษา หรือว่าสืบพันธุ์รักษาพันธุ์ของมันเนาะ นี่ถูกยามันก็เลยออก มึงครับ ยาวมึงพี่น้องมึงเป็นแถวเป็นแถวเลย แล้วก็ออกน้ำงานี่ครับนี่มึงน้ำลำต้นจังสิ ก็มีหน่วย โอ้ อัศจรรย์ใจ เดี๋ยวเสียวผ่าสามสีมาพันนี่ <laughs> มาพันนี่ นะครับ ผู้ที่ตัดแต่งกิ่งก็คือผอ.ครับเดี๋ยว มันได้ผลเดี๋ยวงวดต่อไปสิให้ผอ.ตัดอีกสองสามต้นที่เหลือตัดแบบเดียวกันนี่แหละมันก็สิออกหน่วยแบบนี้นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง อ่อนซ้อนครับ มึงมึงมันพยายามรักษาเงาหอดพี่ไหมนี่ไหม มึงหน่วยมันติล่ะ ห่างจากพื้นดินประมาณสองคืบ สองคืบ สายยาวเลย อ่อนซ้อน นำไปเห็ดเด้อพี่น้องเด้อตัดแต่งจริง สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ ช่อง YouTube ที่นำพาพี่น้อง มาเรียนรู้แล้วก็มารู้จักกัน ในเรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน หรือเกษตรทฤษฎีใหม่หรืออีกหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็น คนบ้าปลูกต้นไม้ วันนี้พบกันอยู่ที่ สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองม่วงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ยามเช้าๆครับพี่น้อง นอนหน้าบรรยากาศดีครับ พาพี่น้องมาอัปเดตสวนไร่นาป่าตาเสริฐแปลงที่เฮ็ดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ด้านบนนะครับ มีคำกล่าวที่บอกไว้ว่าต้นไม้สีสวยสีงามหรือว่าต้นไม้สิได้ผลผลิต ก็ขึ้นอยู่กับรอยเท้าของเจ้าของสวนที่ย่างรอบต้นไม้หรือว่าย่างรอบสวนเนาะนั่นคือความใส่ใจพี่น้องมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งครับว่าปีหกสี่ที่เราเริ่มเฮ็ดเมื่อเดือนเมษาครบรอบหนึ่งปีพอดี อัปเดตกันจักหน่อยพี่น้องเห็นแล้วก็ชื่นใจครับอ่านี่คือบริเวณด้านบน ซึ่งสวนไร่นาป่าตาเสริฐมีการวางแผนผังเอาไว้ว่ามีการขุดนะครับขุดบ่อกักเก็บน้ำเพิ่มเติมอีกสองบ่อร่วมกับบ่อเดิมหรือบ่อเก่าเป็นบ่อที่สามนะครับมีสามบ่อแล้วก็ระบบน้ำคือเก่าครับใส่ระบบบาดาลเนาะใส่พลังงานแสงอาทิตย์ในการดึงน้ำขึ้นมากักเก็บไว้ในบ่อแล้วก็ในการเชื่อมนะครับเชื่อมบ่อเข้าหากันทั้งสามบ่อเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อที่สองที่เฮาขุดไม้กว้างยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะครับลึกอยู่ที่ประมาณสี่เมตรกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มีการเติมน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ก็ทำงานปกตินะครับนี่เติมน้ำลงบ่อบ่อนี้นะครับโดยที่ว่านี่แหละดึงน้ำมาจากใต้ดินก็คือตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วพี่น้องนี่บ่อนี่เนี่ยผมฝังทอนะครับขุดฝังทอเชื่อมต่อเข้าหาบ่อเดิมคือบ่อของคุณพ่อที่ขุดไว้ดังเดิมนี่ครับผมนี่ตอนนี้น้ำที่เฮาเติมลงเนี่ยยังบ่ได้ทันได้พอในปริมาณที่เฮาต้องการนะครับแต่ว่าน้ำในบ่อที่คุณพ่อที่เฮาเชื่อมเข้าหากันนี่ก็ยังมีมีหลายครับอันนี้อีกบ่อหนึ่งบ่อเก่าเนาะส่วนอีกบ่อหนึ่งที่เฮามีการเชื่อมต่ออ่าเข้าหากันก็อยู่ด้านนี้ครับนี่พี่น้องอยู่ด้านนี้น้ำก็หลายคือเก่าครับน้ำหลายคือเก่าพอมีน้ำแล้วนะครับทางสวนไร่นาป่าตาเสริฐหรือว่าบ่าวยุทธก็มีการวางระบบน้ำให้กับต้นไม้นี่พาพี่น้องมาเบิงต้นไม้ปลูกปีหกสิบสี่พี่น้องแต่กะมาปลูกแน่บ่ปลูกแน่เพราะว่า ตัวสิได้มาสวนเนาะอาทิตย์ละเทือหรือว่าสองอาทิตย์เทือหนึ่งนี่ครับ ก็ให้อัปเดตให้พี่น้องได้ มีกำลังใจแล้วก็ก้าวไปนำกันนะครับ นี่มีการวางท่อ พี อี ครับโดยการใส่ไดโว ดึงน้ำขึ้นมานะครับวางท่อ พี อี ตามต้นไม้นะครับ เวลาคุณแม่มาหน้าเพิ่นกะ เดินมาเสียบแจ็คหรือว่าเสียบ <laughs> สายโซลาร์เซลล์เนาะ น้ำมันก็สิขึ้นมาบริหารนี่ครับนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งอันนี้คือต้นกล้วยนี่ท่อ พี อี น้ำมันก็สิ นี่ครับไหลจังซี่แหละนี่ นะครับ นะครับแล้วก็ต้นบักม่วงนี่พี่น้องนี่ก็น้ำก็พุ่งอยู่สิแหละครับนี่เห็นไหม ในการให้น้ำนะครับ ทุกต้นเขาก็สิใส่ระบบเจาะเอานะครับ บ่ได้วางหัวสปริงเกอร์บ่ได้วางหยังก็คือใส่ตะปูเจาะเอานะพี่น้อง มันสามารถ บังคับได้ว่าสิเอาเอาหน่อยเอาใหญ่เนาะนี่ต้นกล้วยนะครับ กับต้นบักม่วงสิมีน้ำอยู่สู่หม่องเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเป็นไอเดียให้สำหรับพี่น้องนะครับในการ เฮ็ดในเรื่องระบบน้ำซอยเขาในจักน้อยครับนี่น้ำก็ยังไหลอยู่ ส่วนบ่อนี่นี่ครับนี่เป็นบ่อของ พ่อดอหรือว่ากรมพัฒนาที่ดินนะครับเฮาสนับสนุน สมทบอีก สองพันห้าร้อย เฮาก็ได้บ่อมาอีกหนึ่งบ่อในการกักเก็บน้ำหลังจากนั้นครับในเมื่อเฮามี น้ำแล้วนี่แหละครับอย่างที่ผมว่าก็คือ เชื่อมเข้าหากันนี่ครับ อันนี้บ่อล่าสุดที่เฮาได้เนาะ <coughs> เฮาก็ฝังท่อยาวเชื่อมเข้าหาอีกบ่อนี่ครับ บ่อที่เฮาเติมน้ำลงไป น้ำมันก็จะ เชื่อมเข้าหากันพี่น้องเห็นไหมครับเติมน้ำบ่อเดียวแต่ว่าอีกบ่อหนึ่งเต็มเลย นะครับ ส่วนบริเวณริมขอบบ่อเฮาก็ปลูกไม้ผลครับมะม่วงปลูกไว้แต่กินพี่น้อง ก็อยากกินมะม่วงพันธุ์หยังเฮาก็เอามาลงบ่ว่าสิเป็น แก้วขมิ้นเนาะแล้วก็อีหยังนะเขียวเสวยอกล่องมื้อนี่ล่ะ ก็เริ่มเติบโตแล้วครับเฮาก็ ให้น้ำให้ปุ๋ย เนาะอันนี้ก็เป็น กล้วยไข่นี่ครับเห็นบ่มีระบบน้ำ อันนี้หนึ่งปีละพี่น้องนะครับหนึ่งปีแล้วนี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ด้านบนสิมีโซลาร์เซลล์ในการดึงน้ำอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัวน้อยๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า อาจจะ ประหยัด งบประมาณน้ำนะครับประหยัดแห้งเฮาพร้อมนะครับแต่ว่าก็ต้องลงทุนในจักน้อย นะครับ แต่ว่ามันก็สะดวกสบายเฮ็ดให้เฮาทำงานง่ายขึ้นแล้วก็มีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น นี่พี่น้องได้ยินเสียงน้ำเนาะนี่ น้ำก็สิไหลจังซี่นะครับเพราะว่าเขาเจาะนี่ใส่ตะปูเจาะ ว่างทออ่าพาพี่น้องไปเบิ่งอีก ส่วนแปลงด้านบนเด้อฟังผุนครับแปลงด้านบน ที่พี่น้องมองเห็นนั่นเป็นการปลูกไม้ป่าปีหกสี่คือกันครับ อ่า บ่ว่าจะเป็นแปลงไผ่ไผ่สร้างมนหนึ่งแปลง ผมลงประมาณเกือบหนึ่งไร่นะครับโดยการใส่กล้วยเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็แปลงด้านบนซึ่งเป็นป่าดั้งเดิมผมก็มีการเพิ่มเติมไม้ป่าอีกประมาณ สองพัน กว่าต้นพี่น้อง ผมสิเน้นตะเคียนผมมักตะเคียนทองครับนะครับมีสักอย่างหน้าพยุง ประดูมะข่าแดงมีเบิดครับร่วมกันเนี่ยฮะล่ะเพราะว่าสิฟื้นฟู วิธีการให้น้ำเป็นจังไดบ่าวยุทธว่าตินี่พี่น้องพาเบิ่ง นี่ครับน้ำ พอดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมา ไว้ ไว้ที่บ่อในการบำบัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็มีโซลาร์เซลล์อยู่สองตัวนี่พาพี่น้องมาเบิ่ง โซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่ใส่แซมเมิร์ดเนาะแซมเมิร์ดเฮาก็เอาแซมเมิร์ด วางไว้ที่ นะครับผมเอาลงไปฝังไว้ใน ในน้ำเนาะเอาไปย่อนลงไว้ในน้ำเลย แซมเมอร์ตัวนี้นะครับมันสิดึงน้ำขึ้นไปหดสวน นี่ มันสิดึงน้ำขึ้นไปหดแปลงต้นไม้ป่าอยู่ด้านบนพูนพี่น้องพุ่น พุ่นนะครับ เพราะว่าโดยการว่างทอนะครับทอสีฟ้าๆในบริเวณขอบถนนนี่เนาะ ใส่นิ้วสองครับ นิ้วสอง นะครับนิ้วสองแล้วก็สิว่างเง่าไปเลยนะครับบ่ต้องบ่ต้อง ท่ากาวครับสวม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 อ่าเอาแบบหัวบานเนาะ พุ่นแบบว่างขึ้นถึงเครื่องพุ่น แล้วก็ด้านบนที่ผมปลูกต้นไม้ผมก็เฮ็ดเป็นร่องนะครับลดยกร่องเล็กน้อยง่ายต่อ การให้น้ำก็คือว่างน้ำน้ำร่องเลยครับ อ่าเฮาขุดหลุมอยู่ด้านบนอีกหนึ่งหลุมแล้วก็เฮ็ดเป็นทอเอ่อเฮ็ดเป็นร่องน้ำเนาะร่องน้ำแล้วมันก็สิ เติมในแต่ละร่องแต่ละร่องปล่อยลาดเลยพี่น้องเฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆปล่อยลาดเลยอันนี้คือ โซลาร์เซลล์สองแผงกับแซมเมิร์ด อีกหนึ่งโตที่เขาย้อนลงในน้ำเลยนะครับส่วน แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงแผงนี้นี่ครับนี่พี่น้องอันนี้สารพัดประโยชน์ อันนี้ก็เฮ็ดโครงสร้างขึ้นมาให้เขา มีความแข็งแรงหลักมันคงจักน้อยนะเป็นโครงเหล็ก ใส่งบหาร้อยครับแผงนี่ สองพัน กว่าบาท ไดโวตัวละหกร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้อง พุ่นเอาไปย้อนไว้ผูกไว้ให้กันครับย้อนไว้ในน้ำเมื่อกันผูกไว้ปุ๊บ ผมก็ต่อทอพี่อีนะครับยี่สิบห้ามิลขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดว่าวให้เขานี่ครับนี่ เฮ็ดว่าวซ้ายขวา ด้านขวานะครับผมก็ไปแปลงผักหวานด้านซ้ายก็ไปตามต้นไม้ ก็ถือว่า อ่าแรงดันของเขาก็สามารถที่จะเฮ็ดให้ต้นไม้ของเขาเติบโต นะครับรอดฤดูแล้งหรือว่าในการให้น้ำก็เฮ็ดให้เฮาได้ พอง่ายๆก็สมมุติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมว่าล่ะ ถ้าเกิดต้นไม้เฮาสวยงามก็อยู่ที่จำนวนรอยเท้าที่เดินรอบต้นไม้นะเดินรอบสวนก็คือเฮามันเฮามาดูแลมันก็สิใหญ่เติบโตอันนี้เฮา ผมก็ยังอยู่พัทยาคือเก่าครับก็เดินทางขึ้นมา เฮ็ดสวนอยู่พัทอยู่สารคามนี่แต่ว่าให้เบิ่งบริบทพื้นที่พี่น้องก็สร้างไปนำกันเฮ็ดไปนำกัน อันใดที่เป็นไอเดียกันนำมาให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ อ่าเฮ็ดไปพร้อมๆกันเนาะอันนี้ ระบบน้ำในการรดต้นไม้เนี่ยผมวางท่อยาวไปเลย นะครับใส่ไดโบตัวเดียวนี่แหละแล้วก็ใส่ตะปูจอเอา ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ งบประมาณอยู่อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท หดได้ทั่วสวนเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดมัน ช่วงแดดร้อนสิก็ ต่อท่อพีอีขึ้นไปเลยสายยางซุบ ไปหดอยู่เทิงต้นไม้พุ่นก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ว่า มันหน่อยมันหลายขันจำนวน รอยเท่าที่ยางอ้อมต้นไม้หลายดูมันก็ใหญ่เขียวเร็วครับนี่ อันนี้ให้เบิ่งว่าปี หกสี่ที่เฮาปลูกนะครับมันก็เติบโตเริ่มงามเพราะว่าด้านนี้สิบ่ขุดคลองใส่ไก่ครับด้านบนนี่เพราะว่า ตรงนี้เฮาสิแปลงให้เป็นไม้ป่าก็เลยบ่จำเป็นต้อง เฮ็ดคลองใส่ไก่ครับ ครับ น้ำก็คือแค่เอาไปหดต้นไม้ซื่อ ป่ากล้วยกับป่าไผ่กำลังงามพี่น้องปลูกมาปีหกสี่โอ้อ่อนซ้อนครับเป็นไผ่สร้างมนครับ ทดลองปลูกอยู่ที่ อ่าประมาณ เกือบหกสิบต้นครับเฮ็ดเป็นแถว ระยะห่างสี่คูณสี่ นะครับ เป็นไผ่สร้างมนปลูกไผ่ใช้รำนะครับเพราะว่าแปลงด้านบนเนี่ยตะกี้เป็นแปลงมันสำปะหลังเก่า บ่สามารถได้ใส่ประโยชน์อิหยังได้ผมก็เลยปลูกไม้ป่าเลย นี่ครับ นี่เสียงระบบน้ำคันเฮาสิให้ปุ๋ยนะครับหรือว่าสิให้น้ำหมักอิหยังต่างเฮาก็ เอามาหยอดเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสิเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จาวปุ๋ยหยังก็สร้างที่เป็น อ่าฮอร์โมนอย่างต่างๆก็สร้างเฮาอยากให้เฮาก็มาหยอดเพราะว่ามันมีระบบน้ำอยู่แล้ว บ่ได้ ก็บอกง่ายๆว่าก็ให้แต่เฮาเฮาสำบายหลายขึ้นครับ ส่วนด้านนี้ครับผมก็เฮ็ดถนนนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งถนนรอบแปลงรอบหน้าเลยนะครับ บอกง่ายๆพี่น้องวันทางหน้า ร่างกายเฮาหรือว่าแห้งเฮาสิเริ่มลดถอย ลงมานะครับเฮาก็สิแก่เฒ่าไปเรื่อยๆเนาะ อ่าเฮาก็เอาแบบเอาความสะดวกสบายพี่น้อง นี่รถแล่นได้เลยนะครับแล้วเฮาสิ เฮ็ดอิหยังก็สะดวกสบายเนาะ ส่วนด้านนี้นี่พี่น้องบริเวณขอบบ่อ สิ่งที่ผมเจอปัญหาหลายที่สุดก็คือหญ้าหวายเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าหวาย หลายครับครับ หลายคัก ขากับบ่ตาย เนาะ มองนี่นี่ผมจะ ปลูกกล้วยลงเพิ่มอีกครับนี่ก็ต้องหาเวลาจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าบริเวณขอบบ่อนี่เขาก็ปลูกแล้วก็มี บักม่วงเบานี่ประมาณหาต้นนะครับ รอดทุกต้นซึ่งได้รับ ฝากของฝากจากมิตรสหายสายเขียวน้องฝนนะครับเพิ่นเอาบักม่วงเบามาจากภาคใต้มาให้ปลูก ก็ใส่ระบบน้ำคือกันครับพี่น้องมีทอพี่อีนี่ตอนนี้ ได้ยินเสียงน้ำ เขาเติมลงไปให้ต้นไม้อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วบริเวณขอบบ่อนี่ น้ำสิซึมสิหึมเลยพี่น้องเด้อ นะครับก็สิมีกล้วยมีไผ่นะครับ ในการปลูก อยู่บริเวณขอบบ่อ นี่พี่น้อง หมักม่วงเบาก็ติดทุกต้นนะครับ ติดทุกต้นน้ำก็สิเติมทำหน้าที่เติมเด้อพี่น้อง อ่าไหลปกตินะครับวูนโซลาร์เซลล์กำลังไหลบึมๆอยู่ ที่นี่ น้ำของเขาก็สิเชื่อมไปหาทอ อ่าที่เขาว่างไว้ไปหาสระอีกสองบ่อนะครับ ให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับระบบน้ำใส่ไดโวตัวเดียวได้ไหนพี่น้องนี่เห็นบ่น้ำก็ยังไหลอยู่นี่โหดบักม่วงเบา ตอนนี้ผมยางมาประมาณ เกือบสองร้อยเมตรแล้วพี่น้อง โอ้ดูคุณ นะครับน้ำก็ยังไม่หอดพี่ นะครับแต่ว่าเขาเห็นว่าวไว้ยังดีครับพี่น้องว่าวกับตัวบ่จักบาทครับ เขาเพื่อที่เขาสิปรับ เราดับน้ำไปหาอีก หลายๆแปลงส่วนถนนด้านนี้เป็นถนนขี้เหล็กเด้อพี่น้องถนน มิตรภาพตอนนี้กำลังงามเลย ยอดอ่อนหลายหลายพี่น้อง ผมก็ว่างทอพี่คือกันพุ่นละเงาไปหอดพุ่นละ แต่ว่าใส่ว่าวควบคุมเอานะครับ เบิ่งพี่น้อง รถแล่นได้สบายเลย นี่พอมาหอดจุดนี้กับ เป็น เรียกว่าเป็นตัวที่ ไปด้านนู้นที่ขึ้นไปแปลงด้านบนที่เฮ็ดปีหกสามเนาะ ด้านบนที่เฮ็ดปีหกสาม ส่วนปีหกสี่พาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ นะครับเลี้ยวขวามากก็จะเป็นเฮ็ดปีหกสี่นะครับ โอ้อ่อนซ่อนนะครับผม ต้นไม้เริ่มเขียวเริ่ม ชุ่มชื่นเริ่มสมบูรณ์แล้วครับ อ่า เฮามาสวนเฮาก็ชื่นใจ อีกหนึ่งอย่างเด้อต้นไม้ที่เฮ็ดให้ เจ้าของสวนนี่ ชื่นอกชื่นใจดีใจ ชื่นใจเวลามาสวนเพราะว่ามันงามมันก็คือกฐินเทพาพี่น้องนี่เห็นป่ะครับ ปลูกกฐินเทพา มันเริ่มเติบโตนี่บ่ได้ปลูกอันนี้มันหล่นลงมาเองเพราะว่ามันมีต้นแม่ ซึ่งเป็นกฐินนรงค์แต่มันกลายพันธุ์เลยพี่น้อง เนี่ยฟังพี่น้องฟังเสียงน้ำ กระเด็นนู่นสิแหละครับนี่เห็นบ่น้ำหัวต้นกล้วยเขานี่ จากทอพี่อีตัวเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ยจากไดโวตัวเดียว ปล่อยมานะพุ่นนะครับ ก็ถือว่าได้ผลครับ ฝากพี่น้องห้าเทียต้องการอยากประหยัดงบประมาณในการหดน้ำก็มีสิ่งที่นำเสนอพี่น้องที่สวนไรนาป่าตาเสริฐนะครับบ่าวยุทธเอามาบอกพี่น้องนะอันไหนเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วประหยัดงบประมาณเขาก็บอกพี่น้องนะครับ สู่ไปน้ำกันนี่พี่น้องเห็นต้นเห็นเห็นน้ำเนาะนี่ระดับน้ำที่บ่าวยุทธว่างไว้นะครับ เห็นทอตอนนี้น้ำบ่ทันได้เต็มพิกัด แต่เขาก็เชื่อมเข้าหากันแล้วล่ะพี่น้องเออแต่ว่าบ่อนี่คือต้องการในซ้ำนี้เพื่อที่จะบ่ให้มันไหลไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ แต่บ่อด้านบนนั่นน่ะเต็มแล้วเพราะว่าบ่อนั่นน่ะน้ำเชื่อมเข้าหากันแล้วนะครับไปเบิ่งต่อครับ โอ้อ่อนซ่อนพี่น้อง นี่คือปลูกปีหกสี่เด้ออ่อนซ่อนอ่อนซ่อนสร้างความอ่อนซ่อนน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับสร้างป่าให้เป็นของเจ้าของแล้วก็เป็นหลุมหลบภัยเอาเวลาที่เฮาว่างเอาเวลาที่เฮาพร้อมหาเวลาพร้อมนี่ยากเด้อพี่น้องเราเฮ็ดคู่ๆกันไปนี่น้ำคือชีวิตของทุกสรรพสิ่งพี่น้องหากว่ามีน้ำก็มีชีวิตโลดเพราะว่าจะเป็นพืชสัตว์คนดินอากาศอย่างต่างๆครับมีชีวิตชีวาพี่น้องนี่น้ำไหลนะครับโอ้อ่อนซ้อนพี่น้องในน้ำมีปลานะครับนี่ก็เลี้ยงปลาเป็นปลากินพืชเดี๋ยวจะเข้าสู่ฤดูทำนาแล้วเขาก็กักเก็บน้ำไว้เนาะส่วนด้านนี้ด้านซ้ายมือของบ่าวยุทธนะครับ ที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐซึ่งคุณพ่อได้เฮ็ดไว้ดั้งเดิมก่อนเพิ่นสิจากไปแต่เพิ่นก็ฝากผลผลิตหรือว่าฝากผลงานไว้ให้ลูกได้สานต่อเอิ้นว่าก้าวตามพ่อสู่ความพอเพียงนะพี่น้องสานต่อที่พ่อทำนะครับนี่คุณพ่อมันก็ปลูกบักม่วงไว้นี่พี่น้องคือยังหลายๆท่านอาจจะมองว่าโอ้ยปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกบักม่วงหรือปลูกหยังก็สร้างปานใดสิได้กินบางครั้งครับเฮาก็ได้กินแต่ว่าบางครั้งเฮาผู้ปลูกบ่ได้กินผู้ปลูกจากไปแล้วแต่ว่าก็ยังส่งต่อให้ลูกหลานก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีนี่คุณพ่อมันก็ปลูกไว้นี่ล้นเต็มอยู่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวยุทธก็จะเอาไปกินนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นมหาชนกเด้อหรือบ่แน่ใจอาจจะเป็นลิ้นงูเห่าหรือเปล่าครับโอ้สุกพี่น้อง สุกแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นป่าเดิมนะครับที่คุณพ่อปลูกไว้ ก็สิมีบักม่วงมี ไม้ป่านะครับ ที่เป็นปลูกเอาไว้ให้เฮ้าเนาะ ไปเบิ้งบักม่วงพี่น้อง จุดนี้บรรยากาศร่มรื่นดีครับเพราะว่าไม่มีน้ำล้อมรอบเย็นสบายครับ เย็นสบาย สิ่งที่เฮาได้บักม่วงแล้วก็ยังมีมดแดงด้วยพี่น้อง มดแดงจะมาทำรังนะครับหลายพี่น้อง หมู่ว่านนี่บ่าวยุทธก็อยู่นี่ก็มีพี่น้องข้างเคียงหมู่บ้านข้างเคียงมันก็มาขอแง่ไข่มดแดง <laughs> ก็เลยบอกว่าโอ้บ่ได้ดอกครับ อืมเลี้ยงไว้เลี้ยงเขาไว้ เขาก็กินเป็นคือกัน <laughs> มดแดงแฝงต้นมะม่วงนี่พี่น้องมันอยู่น้ำกันนี่แหละเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะครับเขาก็ ปลูกเพิ่มเติม ไปนั่ตัดแต่งกิ่งไปพร้อมอันนี้นี่ให้พี่น้องเบิ้ง ตอนปีหกสี่นะครับ เออปีหกสามปีหกสาม ปีหกสาม ประมาณบักม่วงออก เอียงอ่ะออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีการแต่งกิ่งนี่พี่น้อง ตัวนี้ตะกี้มันนี่เป็นต้นเถาเด้ ต้นเถาหรือว่ามันบ่ให้ผลผลิตแล้วมันสิใกล้ตายแล้วไหมเขาก็เลยมีการแต่งกิ่ง แต่งแบบ ตัดออกเลยครับนี่บัดนี้นี่หน่วยพี่น้องโอ้ย หลายครับพี่น้องย่อยย่ำยางเลย นี่แหละเขาก็ออก คือบักม่วงมันออกประชดเท่ากับบ่จักครับนี่ มันก็จะคิดว่า แต่งกิ่งกู แบบบรูภาษีภาษาเลยสิว่าใช่ไหมบุ มันก็เลยออกพี่น้องเบิ้งมันออกคักออกแน่หรอกบักม่วง เพี่ย <laughs> ออกมาคักเลยนะครับ มาเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้พอผู้จัดการมันแต่งกิ่งคือกันขึ้นไว้แต่งนี่เบิ้งมันออกครับมัน บักม่วงกันว่าแต่งกิ่งมันเถ่าได้พี่น้องมันเถ่าแล้วมันก็สีบ่ออกผมรีมันก็สี งามันก็สีแก่ตายกันเอาไปแต่งกิ่งเห็นบ่ครับเนี่ยออก เป็นปุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่ามีอยู่มีกินปลูกอยู่ปลูกกินอย่างมีความสุขนะครับ เออ นี่อันนี้คือบ่อน้ำที่พุ่นพอวันเฮ็ดไว้นะครับเขาก็ได้ ประโยชน์ใช้สอย บักม่วงอีกต้นหนึ่งพี่น้องหน่อยย้ำยางอยู่ เอา เป็นกำลังใจให้พี่น้องมิตรสหายสายเขียวนะครับสู่ไปน้ำกันอันนี้ อัปเดตให้พี่น้องในเบื้องความแตกต่าง นะครับว่าที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐ มีการแบ่งออกเป็นสาม สามโซนในการลงมือทำนะครับโซนปีหกสองโซนปีหกสามโซนปีหกสี่ พอเขาปีหกห้าเขาก็มีการเพิ่มเติมเสริมแต่ง นะครับ อืม ซ่อมแซม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ภูมิทัศน์ให้มัน สวยงามหรือว่าเอาที่เฮาสำบายใจล่ะพี่น้อง เอาที่งามเฮานี่ล่ะบ่ต้องไปงามผู้อื่น เอาไปงามเฮานี่ล่ะ เพราะว่าเฮาลงมือทำ เฮาก็สิได้คำตอบนะครับ ส่วนถนนเมื่อวานนี่ก็มีการเพิ่มเสริมแต่งคือกันครับ เพื่อว่าที่จะได้สัญจรสะดวกสำบาย พยายามที่ให้สะอาดที่สุด มันสิง่ายต่อ การเดินของเฮา ย่างก็ง่าย มันก็อยากย่างอยากเที่ยวพี่น้อง อ่า สัตว์สาว่าสิ่งหรือว่าสัตว์ลงสัตว์ลายก็สิบ่ได้มาก้าวก่าย ค่อยๆเฮ็ดครับ ตามกำลัง พ่อจ้างก็จ้างพี่น้อง พ่อจ้างก็จ้างอย่าใส่ใส่กำลังหลาย เออ ใส่เครื่องจักรน้ำเนี่ยนะครับผม นี่แหละครับผมใน ส่วนปีหกสี่ที่เฮาเฮ็ด ก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม เนาะ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจบ่าวยุทธพาจ้วดในช่อง YouTube ไม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สินำเสนอ สวนหรือว่านำเสนอเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานโคกหนองนาหรือว่าการทำอาชีพหรือวิถีชีวิต นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมเนาะ โอ้พี่น้องหันไปอีกหนึ่งต้นก็เลยเห็นก็เลยเอา มาถ่ายพี่น้องในเบื้องก่อนนี่ พี่น้องว่าต้นหยัง เอาถ่ายกันเบื้องนะครับ นี่บักข้าวเมาพี่น้องบักข้าวเมาปลา รสเปรี้ยวอมหวานแต่มันสุกได้นี่แต่ตอนนี้มันสิเปรี้ยว นี่อยู่หน้ามีหนึ่งต้นครับ ไอ้สิกินสิซิมโอ้ยน้ำลายแตกได้พี่น้องมานี่นี่คือบักข้าวเมา ข้าวเมาป่าดกคักพี่น้อง ไปใส่ต้มใส่แกงก็ได้นี่พี่น้องมันสม เวลาต้มปลาแกงไก่แกงยังกระซังอยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ทงนี่นี่ แซ่บเอาไปตำก็แซ่บครับ กินเปล่าๆก็แซ่บ ยืนอยู่ซื้อกับน้ำลายน้ำลายแตกพี่น้องมันสมไหม <laughs> เพราะเขาเคยสัมผัสรสชาตินะครับ โอเคครับผม ลำลาพี่น้องครับเจอกันใน คลิปหน้าสั้นๆสำหรับคลิปนี้นะครับลาพี่น้องไปก่อน ฝากติดตามสวนไร่นาป่าตาเสริฐแล้วก็บ่าวยุทธพาจ้วดด้วยพี่น้องเด้อ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ต้นไม้สีงอกสีงาม ต้นไม้สีได้ผลผลิต นะครับก็อยู่ที่ร้อยเท่าของเกษตรกรผู้บนเดินรอบสวนแห่งร้อยเท่าทีปันใดนะครับ ต้นไม้กสิงอกสีงามผลผลิตผลผลิตกสิดีนะครับผม เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณในการกล้าตัดสินใจใน มื้อนั้นครับถ้าบ่ตัดสินใจในมื้อนั้นก็บ่มีภาพในมื้อนี้ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณครอบครัว ทุกคนนะครับที่ซอยกันสร้างสรรค์สวนไร่นาป่าตาเสริฐ จากพื้นที่ที่แห้งแล้ง กลายเป็นพื้นที่ที่เขียวขจีและก็อุดมสมบูรณ์ครับ ดังภาพที่เห็น ความสำเร็จครับพี่น้องเกิดขึ้นสองเทื่อเสมอ เทื่อแรกเกิดจากความคิดครับ เปลี่ยนจากความคิดกลายเป็นการลงมือทำ แล้วก็ทำอย่าง สม่ำเสมอทำอย่างต่อเนื่องครับ สวนไร่นาป่าตาเสริฐคือกันครับผม ส่วนสิได้ภาพนี้พี่น้องเอ้ย นะครับก็ต้องต่อสู้กันหลายๆอย่าง ครับเราคิดเสมอครับว่า เฮ็ดเกษตรจั่งใดจั่งสิสบายไปหน้า นี่แหละครับผมภาพที่ทุกท่านเห็น จากการลงมือทำ มันก็คือคำตอบ นะครับ เปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งของสวนไร่นาป่าตาเสริฐ กลายเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เขียวขจี มีน้ำ มีท่านะครับน้ำคือชีวิตพี่น้อง ของสรรพสิ่งทุกอย่าง สวนไร่นาป่าตาเสริฐก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องต่อสู้ไปนำกันเด้อครับเด้อ